3 เคล็ดลับพลิกชีวิตจากพนักงานประจำสู่เจ้าของธุรกิจเต็มตัวค่ะ วันนี้ควีนเองนะคะนำเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่ทำกับตัวเองแล้ว แล้วก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนทราบนะคะ ตอนนี้เชื่อเลยค่ะว่าอาจจะมีหลาย ๆ คนที่ทำงานประจำอยู่ หรือว่าทำงานในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ แล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะออกจุดเดิมจากสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการนะคะควีนเองเคยอยู่ในจุดนั้นมาแล้ว ก็เลยอยากจะนำเทคนิคต่างๆค่ะมาแชร์ให้ทุกคนทราบ ข้อที่ 1 ค่ะ การเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ การเห็นคุณค่าของตัวเองคืออะไร ก็คือการรักตัวเองค่ะ การที่เราจะไม่ฝืนทำอะไรในสิ่งที่เราไม่ชอบนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเอง เรารักในตัวเองเนี่ย เราก็จะไม่นำพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่ใช่ ไปทำในสิ่งที่ไม่ชอบค่ะ ดังนั้นแล้ววันนี้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วหรือยัง คุณรักตัวเองมากพอแล้วหรือยังค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ก็คือการตัดสินใจค่ะ เมื่อคุณรักตัวเองแล้ว คุณอยากจะออกจากจุดเดิม จากจุดที่ไม่ใช่ การตัดสินใจนั้นค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวนิดนึง คือว่าตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วว่าฉันจะไม่อยู่จุดเดิมแล้ว สิ่งที่ตามมาคือคุณจะตั้งคำถามว่า สิ่งที่ฉันเจออยู่ทุกวันนี้มันคู่ควรกับฉันหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่ใช่เนี่ย เราต้องตัดสินใจขยับตัวเอง พัฒนาตัวเอง แล้วก็เดินออกจากจุดที่มันไม่ใช่จริง ๆนะคะ หลังจากที่เราตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มวางแผนค่ะ ว่าเราจะต้องทำยังไงที่เราจะไม่ต้องอยู่จากจุดเดิมอีก ไม่ต้องมาที่เดิม ไม่ต้องทำอะไรเดิมๆซ้ำๆอีก สิ่งนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะบางคนตัดสินใจแต่ว่าไม่แน่วแน่ ก็คือตัดสินใจวันนี้แต่พรุ่งนี้ก็เป็นเหมือนเดิม ก็คือไม่ได้ทำอะไรให้มันดีมากขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้วต้องตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ถ้าคุณรักตัวเองอย่างจริงจังแล้ว ตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้ว มีการวางแผนอย่างดีแล้ว คุณจะลงมือทำค่ะ อย่างควีนเองนะคะ การลงมือทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยาก เพราะว่าเราลองผิดลองถูก การลงมือทำค่อนข้างยาก เพราะว่าเราจะต้องลงมือทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะ แต่อยากจะให้ทุกคนค่ะอย่าหยุด ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆค่ะ เชื่อว่าจากเมื่อวานกับวันนี้มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไป เราจะก้าวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับค่อยๆขยับอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ เพราะว่าทุกอย่างต้องอาศัยเวลาต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงค่ะ ขอเพียงคุณลงมือทำแล้วอย่าเพิ่งท้อนะคะ เชื่อว่า 3 ข้อนี้ค่ะ ทุกคนต้องเคยได้ยินมาหมดแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยตัดสินใจ ยังไม่เคยลงมือทำอย่างแน่วแน่ อยากให้ทุกคนนำ3ข้อนี้นะคะ ไปลองใช้กับชีวิตตัวเอง แล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เชื่อว่าชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ จากวันนั้นที่คุณตัดสินใจอย่างแน่วแน่จนมาถึงวันนี้ ชีวิตไม่เคยเหมือนเดิมเลยค่ะ ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็ยิ้มกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ จนวันนี้ได้มาอยู่ในจุดที่ตัวเองพอใจแล้ว ในจุดที่เรียกว่าเราอิสระที่อยากจะทำในสิ่งที่เราชอบ อยู่ในที่ที่ใช่ แล้วก็ตื่นขึ้นมายินดีกับชีวิตของตัวเองทุกวันค่ะ อยากให้ทุกคนอยู่ใน feeling นี้เหมือนกัน แล้วก็พัฒนาธุรกิจตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ อยากให้ทุกคนได้รับความรู้สึกนั้นเหมือนกัน ถ้าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับ Queen B ด้วยนะคะ